วงแนวประสานเสียงสมัยพี่ปอนวัยรุ่น แนะนำวงไหนบ้างครับทั้งไทยและเทศ
แทบทุกวงเลยครับเขาร้องกันทุกวงเลยนะครับยุค เซเว่นตี้ นะครับแต่วงที่เขาเน้นแบบประสานเสียงเลยนะครับเราจะนึกถึงนะครับในยุค เซเว่นตี้ จะมี Crosby, Stills and Nash
Just a song before I go.
Neil Young ด้วยก็จะเป็น Crosby, Stills Nash and Young ครับอ๋อร้องประสานกันเออเฮ้ยเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็วง Bee Gees ก็มีสามคนพี่น้องเขาก็จะร้องประสานกันเรื่อยแหละ
Nobody gets too much heaven.
The Eagles นะครับก็จะเป็นวงที่นักดนตรีเขาเป็นนักร้องด้วยนะครับเขาก็ร้องกันทุกคนเลยนะครับโอ้โหประสานเสียงกันแน่นหนา
You can't hide.
Fleetwood Mac นะครับยุค Lindsey Buckingham นั่นก็มีนักร้องหลายคนไม่เชิงหลายคนก็คือสามคนนะครับก็ร้องเสียงประสานกันแน่นหนา